จบไปแล้วค่ะ
เย้ Welcome อี พี สิบเจ็ดครับ
Welcome ค่ะ วิศวะกับไฟฟ้
ใช
Welcome
า
่
welcome
แต่ว่า อี พี นี้มันยังไม่ได้มีอะไรมาก
ใช่มันยังมีการ
มันเหมือนเป็น transition นิดนึงวะ
ใช่เท้าความหลังที่เคยเกิดขึ้น
ว่าเออ มันเป็นเนาะ มันเป็น transition ในการในในการ
แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง เปลี่ยนปี
คาบคาบเกี่ยวระหว่างระหว่างความสัมพันธ์ของทุกคู่ แล้วก็
ช่วงเปลี่ยนปี
เป็นการปูเรื่องราวของคู่นี้ละกันเนาะ
อืม เริ่มเข้าเรื่องแหละ
ใช่ แต่ว่าเนี่ย แต่ว่าพูดถึงแบบไอ้พวก transition ก่อนเราเรารู้สึกว่าเหมือนเขาก็พยายามที่จะใส่กิมมิคของความเป็นแบบ
แต่ละคู่ปะ
ความแบบความสัมพันธ์ที่มัน
ขยับ
พัฒนาขึ้นน่ะนึกออกไหม
นั่นแหละแต่รู้สึกว่าเขาอยากให้เห็นถึงการเติบโตแหละของแต่ละตัวละครนะที่มันผ่านมาแล้วว่าแบบ
เนาะ
ใช่เป็น
ใช่
เขามีความรักเป็นยังไงแล้วคือ
ปีๆอะไรเงี้ย ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
เออ จากอดีตที่เคยเป็นแบบนั้นนะปัจจุบันเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็
อืม
ถูก
ทำให้เราเห็นถึงการเติบโตแหละของความรักของแต่ละคู่นะว่ามันพัฒนาเพิ่มขึ้นไปยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม ใช่
ใช่ซึ่งเออมันมันก็น่ารักดี
น่ารักดี
เนาะมันก็ได้เห็นคู่นู้นคู่นี้มาให้แบบ
จริงก็ ทุกคู่เลยที่มัน
ฮีลใจ
เนาะ
อะไรเงี้ย
แบบทุกคู่ที่
อืม
คือคิดถึงแล้วก็แน่นอนว่าพออันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สามแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของทุกคู่มันก็น่าจะเพิ่มขึ้น
คิดถึง เข้ม
ใช
แล้ว
เออ
่
ก็มันเริ่มมีอะไรบางอย่างเข้ามาเพื่อเป็นบททดสอบของความสัมพันธ์อ่ะ
อืม
แน่นอนว่าเราจะเห็นได้จากอย่าง dialogue ของอันเนี้ยอย่างตัวของอาร์คอาร์มพูดถึงเรื่องแต่งงานการนู่นนี่นั่นหรือว่าอย่างเรื่องแบบว่า
อืม ซื้อบ้าน
พี่ปอนแซนเหรอ
พี่ปอนแซนซื้อบ้านมี plan อะไรในชีวิตบ้างต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเรื่องอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
มีเกินก็ย้ายไปเข้าอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่
อืม
มันพัฒนาแหละ
พัฒนาขึ้นเนาะแต่นี่มันมันอาจจะอาจจะกระชับได้มากกว่านี้นี่ว่า
อืม
อืมอืมมัน wrap up ในในในเบรกเดียวใช่ไหม
คือ เออ อาจใช่อาจจะ wrap up ได้ในในเบรกเดียวนิดนึงอ่ะเพราะว่ามันเราจะได้จะได้ไปให้น้ำหนักกับตัวของ
คู่ใหม่
ไฟฟ้ากับวิศวะกับน้องวายได้มากกว่านี้เพราะเพราะว่าที่ดูมาก็คือมันมามีน้ำหนักแค่ในตอนท้ายๆของ
อืมอืม
อืม
อีพี เท่านั้นเองที่ dialogue ซึ่งมันก็เป็นส่วนที่เรารู้อยู่แล้วจากตอนก่อนหน้านึกออกไหม
อืม อืมอืม
มันมันเป็นการแค่ขยายความนิดหน่อยแค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
เนาะมันเลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าแบบมันเปลี่ยนการเล่าแบบว่ามาเน้นที่ตัวไฟฟ้ากับน้องวายมันน่าจะเข้มข้นมากกว่านี้เพราะว่าเรารู้ว่าเคมีน่ารักเลย
อืมน่ารัก
ใช่ถือว่าจัดจัดจัดหนักจัดเต็มอยู่นะแต่คือเขาก็คงพยายามใส่มาแหละแบบ
อ่าอ่า
หยอดมา part ละนิดละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
นิดนิดหน่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออการการเจอกันการแสดงความยินดีกับน้องไปนั่งกินน้ำด้วยกัน
ใช่ นะอ่ะ มันก็มันก็อาจมันก็อาจจะเป็นการ
เออมันก็มีมีอยู่เออค่อยๆปูค่อยๆเห็นอย่างอย่างตอนที่
ค่อยๆปูความสัมพันธ์
เขาแสดงให้เราเห็นถึง character ของไฟฟ้าได้ชัดเจนก็ก็คือตอนที่เขาแบบเดินเจอใครก็ช่วยเหลือก็ทักก็ก็ชวนขึ้นรถหมดเลยอะไรเงี้ยมันมันขยายสิ่งที่โยธาพูดว่า
อ่า
อืม
มันเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นจนแบบบางทีก็ลืมไปเลยว่า
อืม ใส่ใจตัวเอง
เออตัวเองรู้สึกอะไรอยู่เหมือนเหมือนที่ไอ้เจ้าบีเกิลพูดเนาะเจ้ากันพูดอะไรเงี้ย
ก็จริงก็จริง
เหมือนมันก็ค่อยๆทำให้เราเห็นแหละว่าว่าความไฟฟ้ามันคืออะไรแล้วความของน้องวายอะไรเงี้ยที่มันก็รู้สึกว่าทำไมมันต้องทำขนาดนี้กับ
ใช่ เป็นยังไง
อืม
ใครก็ไม่รู้เต็มไปหมด
ช่วยเหลือทุก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออ
คนทั่วราชอาณาจักร
ใช่มันก็ค่อยๆให้เราเห็นนะเนาะคือมันค่อนข้างจะมีความแตกต่างกัน
มาก
เออคนละขั้วสุด
อย่างอย่างชัดเจนอยู่ประมาณหนึ่งเลยอะไรเงี้ย
นี่คิดไม่ออกเลยว่าเอ๊ะมันจะไปแบบชอบกันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็อย่างแบบที่น้องวายพูดว่าเหมือนกับตัวเขาไม่ได้แบบไม่รู้จักก็ไม่ได้อยากจะคุยเออแต่เจ้าเจ้าอีกเจ้าพี่ไฟฟ้าก็คือแบบ
ๆอืม คนตกขั้วตรงข้ามสุด
ทุกคนตรงข้ามทำความรู้จักเก่งชอบคุยกับคนแปลกหน้า
อืม
ๆใช
เอยอะไรเอยอะไรเงี้ยเออมันคือความแตกต่างกันมากๆเนาะแต่ว่าเขาก็ค่อยๆใส่เข้ามาแหละว่าตัวละครสองตัวเนี้ยมันต่างกันแล้วต่อไปเขาจะ
่ ลงเอยกัน
เออ
อืม
ยังไง
ลงเอยกันได้ยังไง
หรือพัฒนาความสัมพันธ์
เออพัฒนาไปแบบไหนอะไรเงี้ยเออซึ่งซึ่งก็ก็ถือว่าดีนะแล้วก็มันก็แสดงให้เห็นถึง
อืม ก็น่ารักน่ารัก
อืม
ความใส่ใจที่เจ้าไฟฟ้าไม่เคยได้รับอะไรเงี้ยเจ้าน้องวายก็ดูแบบเป็นห่วงเป็นใยอะไรเงี้ย
เออใช่
อืม
เออ
อย่างเช่นแบบตอนที่เรื่องไปกิน
ฝ่ายเออ
กินเค้กกินนม
เค้กแพ้นมแพ้นมใช่ไหมคือน้อง
ใช่
react แรงมากแบบเป็นห่วงสุดๆว่าเอ้ยพี่กิน
ตกใจ
เออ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 
ไปแล้วเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอ่ะ
กลัวจะเป็นอะไร
ซึ่ง เหมือนไฟฟ้าไม่เคยได้รับสิ่งเหล่านี้จาก
นี้จากคนใน
ใช่
คนอื่นใช่
ครอบครัวเออ
ใช่ใช่
มันเลยทำให้รู้สึกว่าอุ๊ยเด็กคนนี้มันพิเศษนะที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ใส่ใจตัวของเรา
อืมใช่ คือมันแสดงให้เราเห็นใน อี พี แรกเลยว่ามัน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 ดูสามารถที่จะมีความรู้สึกที่พิเศษเกิดขึ้นได้แบบ
อืม
ภายในระยะเวลาไม่ต้องไม่ต้องนานมากนักอ่ะเออ
อืม อืมก็จริง
เนาะแบบการใส่ใจในเรื่องเล็กๆ
อืมก็ใช่
ใช
น้อยๆหรือ่ว่าในตอน part part สุดท้ายอะไรเงี้ยที่น้องยอมเล่าว่าตัวเองรู้สึกอะไรอยู่แล้วแล้วเหมือนกับเจ้าไฟฟ้าก็
อกหักมาเออ เหมือนเขาไว้ใจไฟฟ้าในระดับ
เออ
เออ
หนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเจ้าไฟฟ้าก็แบบคือมันมันมันเขาเรียกว่าไงอะคือ
พร้อมรับฟังพร้อมเป็น
เออพร้อมรับฟัง
พร้อมเป็นที่ระบายให้
บวกกับแบบการ react ของไฟฟ้ามันไม่เหมือนคนอื่นอะเออการเข้าไปแบบฟังหรืออะไรเงี้ยอะคือจริงๆถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ไม่ได้เคยรู้จักอะไรกันขนาดนั้นมันก็อาจจะแปลก
อืม ใช่
อืม
เออในการที่แบบเฮ้ยเราจะเข้ามาใกล้อะไรเราขนาดนั้นวะอะไรเงี้ยเอาหูมาแนบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ความไฟฟ้ามันเลยทำให้รู้สึกว่า
ใช่
เออมัน
มันก็เป็นไปได้
เออมันก็เป็นไปได้แล้วมันก็ดูมี เขาเรียกว่าไงสมมติน้องวายมันคือคนที่กำลังอ่อนไหวอยู่อะ
มันก็มีโอกาสที่เราจะ
หวั่นไหวอะ
รู้สึก
ใช่
รู้สึกหวั่นไหวรู้สึกอะไร
จากการ
ใช่
ได้
กระทำนะคะ
ใช่ใช่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไอ้เจ้าตัวไฟฟ้าที่จะต้องแบบพิสูจน์ตัวเองมากๆคือการที่เขาทำให้ทุกคนไปหมดเลยอะเจ้าน้องวายจะต้องทำยังไงให้แบบต้องทำยังไงกับน้องวายสิให้น้องวายรู้สึกว่า
อืม
ตัวเองพิเศษ
สิ่งที่เขาได้รับอะเออมันมันแตกต่างจากคนอื่นอะไรเงี้ยเออมันมันน่าจะเป็นกิมมิคของเส้นนี้
แต่ต่างจากคนอื่นใช่ ก็เลยไปย้อนก็เลยไปย้อนกับคำพูดในร้านว่า กูจะทำที่คุยกับโยธาในร้านบางอ่อนนะว่าไม่เหมือนคนอื่นอะ
เออว่าจะไม่เหมือนคนอื่นเออไม่เหมือนที่กูทำกับคนอื่น
แต่ว่าจากที่พี่เตยพูดมาก็โอเคเราเราก็โอเคเข้าใจได้เนาะว่าโอเคพอมันแบบด้วยความที่พอมันมีหลายคู่ใช่ไหมก็อาจจะต้อง
อืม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  อืมอืม
แบ่งซอยย่อย
แบ่ง
เออเออ
แล้วก็
ซอย
อาจจะต้องพยายามเกลี่ยเกลี่ยค่อยๆค่อยๆแบบหยอดหยอดหยอดไปก่อนอะไรเงี้ยถ้าแบบ
ค่อยๆค่อยๆแทรกอ่ะโอเค อ่ะอ่ะ ใช่ใช่ได้
มาตุ้มเดียวอาจจะแบบเฮ้ยเร็วจังอะไรเงี้ย
อืมเฮ้ย
เออมันก็เนาะเออ
มั้งเอออาจจะค่อยๆ
ใช่โอเค
แต่คิดว่า part หน้าน่าจะ เริ่มไปหนักที่คู่
เน้น อืม
อืม
หลักนั่นแหละเพราะว่าไม่งั้นอ่ะ
ก็จะคาอยู่แบบเนี้ยเออ
ก็กลัวว่ามันจะแบบ
มันจะคาราคาซังแล้วมันจะไปเร่งรัดใน
เออใช่
part หล
มันัมันจะเสียดายไงอืม
งๆ ใช่ ก็คือต้องชื่นชมว่าจูเนียร์เนี่ยเป็นเหมือนแบบพลังหลักของเรื่องนี้นะที่แบบว่าที่แบบว่าเป็น
อืม ใช่เออ ความ energy ใช่ไหม
เป็นความ energy อ่ะจริงๆคือ character
อืม
เป็นที่ดึงดูดมากซึ่งตัวของน้องน้องมาร์คใช่ไหมที่
อืมอืม อืมน้องมาน้องวาย
ที่ไปเป็นวายก็ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นจุดเด่นเหมือนกันที่มันมีความตรงข้ามกันอย่างชัดเจนอ่ะ
เออ ตรงข้าม คือเหมือนคนนึงเป็น introvert โคตรๆกับอีกคนนึงโคตรจะ extrovert เลยอะแบบ
ใช่
เหมือนแบบมีความสุขมากกับการแบบ
เอกโทษที่แบบ
ไปเนาะ
มีอะไรอยู่ในใจนะจ๊ะ
ประสบพบเจอคนอื่น เออแต่ว่าเรื่องปมในใจเขามันก็
จริง
อืม
น่าจะค่อยๆคลี่คลายมาเรื่อยๆแหละ เพราะว่าจาก อี พี จบของโยธาเนาะ
ใช่
ที่ทุกคนก็ดูจะคิดเห็นตรงกับเราเยอะเหมือนกันในเรื่องปมอะไรแบบเนี้ย
ใช่เออ จากจากคอมเมนต์เนาะที่ทุกคนมาเมนว่าเรื่องแม่เนี่ยทุกคน
แม
ใช่ใช่
ก็คิดเห็นตรงกันทุกคนสงสาร
่
เออเออแล้วก็ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออใน
ไฟฟ้ามาก
X ก็รู้สึกไปในทิศทางเดียวกันอืม
เป็นทางเดียวกัน มันดูคาราคาซังจนมาถึงเนี่ยแหละ
ใช่ก็คือน่าสงสารจริงๆน้องไฟฟ้าในใน
อืม
part ที่แล้วอะไรเงี้ยก็น่าจะต้อง
กลัวจะหนักเนาะอืม
น่าจะต้องมาคลี่คลายในเรื่องของเขาแหละเพราะว่าไม่งั้นก็คือ
ต้อง ไม่งั้นก็จะจะคาแบบไปค่ายอย่างเงี้ย
สงสารมากไฟฟ้าตอนนั้นน่ะทุกคน
เออมันมันคงจะไม่โอเคมากๆเลยกับไฟฟ้าจริง
อืม คืออย่างน้อยก็ควรจะแบบเขาเรียกว่าไงได้ปลดล็อกปม
ได้ปลดล็อก
ๆใช่
อะไรในใจ
ปมของไฟฟ้า
จริงถึงถึงแม้เขาจะมีคนมาใส่ใจดูแลเขาแต่ว่าเรื่องครอบครัวมันก็คือ
เออ
พ่อแม่อะมันก็คือที่หนึ่งของลูกอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยถึงแม้จะมีคนที่เข้ามาแบบ
ใช่ ถูกต้อง
รักเขาหรือดูแลเขาแทนได้ก็ก็ควรจะเคลียร์เรื่องนั้นไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จริง
ก็คาดหวังละกัน
คาดหวังรอ
ว่าเออจะมีอะไรที่คลี่คลาย
แต่ อีพีเนี้ยต้องให้โยธากับ
โอ้โห
มาไม่เคยคิดว่าจะหวานกับฉ่ำขนาดนี้
มึงหวานฉ่ำซิมิลามาก
เออ
อย่างที่เจ้ากันพูดว่าหยอดเก่งนะ
หยอดเก่งมาก
ขนลุกเลยอ่ะแบบโอ้
เออ
มึงเขินมากแล้วแบบ
โหโยธาข้างรักก็คือทะลุประหลอดมาก
เนาะ ข้างรักมากเลย
จริง
จริงแล้วก็แบบ เขาเรียกแทนตัวเองว่าโยธาอะไรคือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขินนะ
น่ารักเนาะ
ฟิกเกอร์เหรอฟิกเกอร์
เออพี่กันเป็นอะไร
พี่ก็ร้องไห้เหรอพี่ก็ร้องไห้
แล้วมาจุบจิบกันต่อหน้าพี่เขาโอ้โหอะไรอ่ะ
จบจีบโอ
ฟิกเกอร์ร้องไห้เหรอ
เออ
จริงส่วนลุงก็อยากอวด
น่ารัก
เอ
แฟน
ก็แสดงถึงความพัฒนาไปอีก
อ
เอออวดแฟนแม่ดนมึงเคยมึงเคยอวดแฟนแบบนี้หรือเปล่า
มากขึ้น
ไม่มีอวดลูกอย่างเดียว
เออ อ๋อลูกมึงก็ไม่เจอกับมึงค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคน
อวดลูกเผื่อมีคนทักไง
เออ
เออมีพ่อแม่เลี้ยงครับ
ขอไปดูแมวได้เปล่า
ได้เปล่าเออ
เอ้ย
บ้าบอ
ก็เคยพามาดูนี่
ว้า
ไม่เคยจ้าทุกคนอย่าไปเชื่อนะ
ย
ตามหารถนี้รถใครอ่ะ
อุ๊ย
เอ้ย
บ้าบอที่สุด
บ้าบอที่สุดนะคะทุกคน
ทุกคนงงแล้วว่าเฮ้ยเรื่องอะไรน่าสนใจยิ่งกว่าสิ่งที่
เออ ใช่
recap
ทุกคนเป็นเรื่องเล่าปกติ
นั่นแหละทุกคน ก็ต้องเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกันในค่วามสัมพันธ์ของ
ใช
ถูกต้อง
ทั้งสองคนนี้นะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรดูแล้วก็น่าจะแต่ละคนน่ะมีปมคนละอย่างก็ต้องมาช่วยกัน
จริง น่าจะ
ปมลึก
หนักประมาณหนึ่ง
เคาะแคะปมคลายปมในใจของทั้งสอง
ก่อนที่จะรักกันนะ
จริง
คน
คะ
แต่ว่าจูบอกว่า มันเรื่องนี้มันสนุกน่ารักตลกก็ไม่รู้จะเชื่อได้หรือ
อ่าอ่าอ่าเชื่อเชื่อ
ใช่
เปล่าอ่ะ
เชื่อเชื่อก่อนเชื่อก่อน
เชื่อก่อน
เออมันดูจะมีเส้นของความแบบ
comedy อยู่นะ
comedy และดูแบบกึ่มๆจะมีดราม่าได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็
กึ่มกึ่ม
วอน
ต้องรอดูจำจำนิยายไม่ได้แล้วไง
เอ๊ะ
เออ
นั่นแหละก็ feel ประมาณนี้ feel ประมาณนี้เลยนิยาย
เออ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 
feel ประมาณนี้เลย
เออเออจำไม่ได้ลืม
ใช่แต่วอนนะคะทุกคนมีแฟนหมดแล้วโปเมื่อไหร่จะมีแฟน
หายไปเลยอ่ะ
กูขอสักหนึ่งไว้นะ
อยากมีแฟนนะอยากมีแฟนนะ
แล้วหันไปเจอใครนะโยธามาตอนนั้นนะ
เดี๋ยวนะ
อย่างจี้ทุกคน
ยังคิดถึงอยู่นะ
โป
เออ
ให้โปมีแฟนได้ไหม
โปจะกลับมาหรือเปล่านะ
โปดีมีแฟนด้วย
โปมีไม่ทันแล้วโปนี่มีไม่ทันแล้ว
เออ
นะคะทุกคนนะโดนเฉือนไปแล้วค่ะ
โดนเฉือนแล้ว
นะคะทุกคน
โอเคก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน
มา
อี พี สิบแปดนะจ๊ะ
ใช่ครับผมวันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ย
ย